สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคน เจอกันอีกแล้วในชั่วโมงนี้ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .สี่ เราจะมาเรียนเรื่อง การหารที่มีตัวตั้งหลายหลัก ตัวหารมีสามหลัก เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อม เราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันค่ะ ไปเลยค่ะ
การหารที่ตัวหารมีสามหลัก ตัวตั้งมีหลายหลัก ตอนที่หนึ่ง สวัสดีครับน้องๆ ชั่วโมงคณิตศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารที่ตัวหารมีสามหลัก ตัวตั้งมีหลายหลักกันนะครับ ตอนนี้ ปุ๊กเพื่อนของเรากำลังจะไปให้คุณพ่อสอนการบ้านอยู่พอดีเลยครับ เพื่อไม่ให้น้องๆเสียเวลา เราตามปุ๊กไปกันเลยครับ
คุณพ่อคะ วันนี้การบ้านวิชาคณิตศาสตร์ของปุ๊กยากจังเลยค่ะ ปุ๊กทำไม่ได้เลย
ไหน เอามาให้พ่อดูซิว่าการบ้านยากแค่ไหน
นี่ค่ะ การบ้านวันนี้เป็นเรื่อง การหารที่ตัวหารมีสามหลัก ตัวตั้งมีหลายหลักนะคะคุณพ่อ
ไม่ยากเลยจ้ะปุ๊ก ปุ๊กเคยเรียนเรื่องการหารที่ตัวหารมีสองหลัก และตัวตั้งหลายหลักมาแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อ
ถึงแม้ว่าเรื่องการหารที่ตัวหารมีสามหลัก ตัวตั้งมีหลายหลักจะยากกว่า แต่ปุ๊กรู้ไหมลูกว่าใช้วิธีแก้ปัญหาเหมือนกันเลย
หมายความว่าเราสามารถแก้โจทย์การหารที่ตัวหารมีสามหลัก ตัวตั้งมีหลายหลักได้โดยนำตัวหารไปหารตัวตั้งทีละหลัก โดยเริ่มหารในหลักทางซ้ายมือ แล้วจึงหารในหลักถัดไปทางขวามือ ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่แล้วจ้ะปุ๊ก พ่อจะยกตัวอย่างให้ปุ๊กดูก่อนนะลูก สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบเจ็ด หารด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเท่ากับเท่าไร ปุ๊กเห็นไหมลูกว่าโจทย์การหารนี้ตัวหารคือหนึ่งร้อยสี่สิบห้า มีสามหลักและตัวตั้งคือ สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบเจ็ด ซึ่งมีหลายหลักนะลูก
ค่ะ คุณพ่อ
ถ้างั้นพ่อจะแก้โจทย์ข้อนี้ให้ปุ๊กดูนะลูก หาผลหารในหลักหมื่น คือนำหนึ่งร้อยสี่สิบห้าไปหารสองในหลักหมื่น ได้ศูนย์ในหลักหมื่น เหลือสองหมื่นหรือยี่สิบพัน หาผลหารในหลักพัน ยี่สิบพันกับหนึ่งพันเป็นยี่สิบเอ็ดพัน นำหนึ่งร้อยสี่สิบห้าไปหารยี่สิบเอ็ดพัน ได้ศูนย์ในหลักพัน เหลือยี่สิบเอ็ดพัน หรือสองร้อยสิบร้อย หาผลหารในหลักร้อย สองร้อยสิบร้อย กับศูนย์ในหลักร้อย เป็นสองร้อยสิบร้อย นำหนึ่งร้อยสี่สิบห้าไปหารสองร้อยสิบร้อย ได้หนึ่งร้อย สองร้อยสิบร้อย ลบด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าร้อย เหลือหกสิบห้าร้อย หรือหกร้อยห้าสิบสิบ หาผลหารในหลักสิบ หกร้อยห้าสิบสิบ กับสามสิบ เป็นหกร้อยห้าสิบสามสิบ นำหนึ่งร้อยสี่สิบห้าไปหารหกร้อยห้าสิบสามสิบ ได้สี่สิบ หกร้อยห้าสิบสามสิบ ลบด้วยห้าร้อยแปดสิบสิบ เหลือเจ็ดสิบสามสิบ หาผลหารในหลักหน่วย เจ็ดสิบสามสิบ หรือเจ็ดร้อยสามสิบ กับเจ็ด เป็นเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด นำหนึ่งร้อยสี่สิบห้าไปหารเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ได้ห้า เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ลบด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ได้สิบสอง เนื่องจากสิบสองน้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าซึ่งเป็นตัวหาร สิบสองจึงเป็นเศษ ดังนั้น สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบเจ็ด หารด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ได้ผลลัพธ์เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เศษสิบสองจากปุ๊ก
งั้นข้อนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณพ่อ
เราต้องตรวจคำตอบที่ได้ด้วยนะจ๊ะปุ๊ก ตรวจคำตอบ เนื่องจากวงเล็บเปิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วงเล็บปิด บวก สิบสอง จะได้ สองหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า บวก สิบสอง ได้เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบเจ็ด ดังนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เศษ สิบสอง เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เป็นไงจ๊ะปุ๊ก ไม่ยากใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะคุณพ่อ แต่ว่าคุณพ่อยกตัวอย่างให้ปุ๊กดูอีกสักข้อได้ไหมคะ
ได้จ้า ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบ หารด้วยสองร้อยสามสิบ เท่ากับเท่าไร หาผลหารในหลักหมื่น คือนำสองร้อยสามสิบ ไปหารห้าในหลักหมื่น ได้ศูนย์ในหลักหมื่น เหลือห้าหมื่น หรือห้าสิบพัน หาผลหารในหลักพัน ห้าสิบพันกับห้าพัน เป็นห้าสิบห้าพัน นำสองร้อยสามสิบไปหารห้าสิบห้าพัน ได้ศูนย์ในหลักพัน เหลือห้าสิบห้าพัน หรือห้าร้อยห้าสิบร้อย หาผลหารในหลักร้อย ห้าร้อยห้าสิบร้อย กับสี่ร้อย เป็นห้าร้อยห้าสิบสี่ร้อย นำสองร้อยสามสิบไปหารห้าร้อยห้าสิบสี่ร้อย ได้สองร้อย ห้าร้อยห้าสิบสี่ร้อย ลบด้วย สี่ร้อยหกสิบร้อย เหลือ เก้าสิบสี่ร้อย หรือ เก้าร้อยสี่สิบ สิบ หาผลหารในหลักสิบ เก้าร้อยสี่สิบ สิบ กับ สามสิบ เป็น เก้าร้อยสี่สิบสามสิบ นำ สองร้อยสามสิบ ไปหาร เก้าร้อยสี่สิบสามสิบ ได้ สี่สิบ เก้าร้อยสี่สิบสามสิบ ลบด้วย เก้าร้อยยี่สิบ สิบ เหลือ ยี่สิบสามสิบ หาผลหารในหลักหน่วย ยี่สิบสามสิบ หรือ สองร้อยสามสิบ กับ ศูนย์ เป็น สองร้อยสามสิบ นำ สองร้อยสามสิบ ไปหาร สองร้อยสามสิบ ได้ หนึ่ง สองร้อยสามสิบ ลบด้วย สองร้อยสามสิบ เหลือ ศูนย์ ดังนั้น ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบ หารด้วย สองร้อยสามสิบ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ตรวจคำตอบ เนื่องจากเป็นการหารลงตัว เราจะตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร โดยนำผลหารคูณตัวหารจะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้งหรือไม่ เนื่องจาก สองร้อยสี่สิบเอ็ด คูณ สองร้อยสามสิบ ได้ผลคูณเท่ากับ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบ ดังนั้น สองร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เอาละได้ดูตัวอย่างไปแล้ว เดี๋ยวพ่อจะให้ปุ๊กทำการบ้านของปุ๊กนะลูก ว่าแต่ใครจะใจดีไปเอาน้ำให้พ่อดื่มบ้างนะ
ปุ๊กไปเอาให้ค่ะคุณพ่อ รอปุ๊กแป๊บเดียวนะคะ
ระหว่างนี้เรามาทำกิจกรรมทดสอบความเข้าใจกันนะครับน้องๆให้น้องๆจับคู่คำตอบให้ถูกต้อง
นี่การบ้านของปุ๊กค่ะคุณพ่อ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า หารด้วย ห้าร้อยหกสิบ เท่ากับเท่าไหร่ ปุ๊กหาคำตอบเลยนะคะ หาผลหารในหลักหมื่น คือนำ ห้าร้อยหกสิบ ไปหาร หก ในหลักหมื่น ได้ ศูนย์ ในหลักหมื่น เหลือ หกหมื่น หรือ หกสิบพัน หาผลหารในหลักพัน หกสิบพันกับ สองพัน เป็น หกสิบสองพัน นำ ห้าร้อยหกสิบ ไปหาร หกสิบสองพัน ได้ ศูนย์ ในหลักพัน เหลือ หกสิบสองพัน หรือ หกร้อยยี่สิบร้อย หาผลหารในหลักร้อย หกร้อยยี่สิบร้อย กับ เจ็ดร้อย เป็น หกร้อยยี่สิบเจ็ดร้อย นำ ห้าร้อยหกสิบ ไปหาร หกร้อยยี่สิบเจ็ดร้อย ได้ หนึ่งร้อย หกร้อยยี่สิบเจ็ดร้อย ลบด้วย ห้าร้อยหกสิบร้อย เหลือ หกสิบเจ็ดร้อย หรือ หกร้อยเจ็ดสิบ สิบ หาผลหารในหลักสิบ หกร้อยเจ็ดสิบ สิบ กับ สี่สิบ เป็น หกร้อยเจ็ดสิบสี่สิบ นำห้าร้อยหกสิบไปหารหกร้อยเจ็ดสิบสี่สิบได้หนึ่งสิบ หกร้อยเจ็ดสิบสี่สิบลบด้วยห้าร้อยหกสิบสิบเหลือหนึ่งร้อยสิบสี่สิบ หาผลหารในหลักหน่วยหนึ่งร้อยสิบสี่สิบ หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กับห้าเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นำห้าร้อยหกสิบไปหาร หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ได้สอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลบด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือ ยี่สิบห้า เนื่องจาก ยี่สิบห้า น้อยกว่า ห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นตัวหาร ยี่สิบห้า จึงเป็นเศษ ดังนั้น หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า หารด้วย ห้าร้อยหกสิบ ได้ผลหารเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง เศษ ยี่สิบห้า ค่ะคุณพ่อ
พ่อจะตรวจคำตอบเองนะลูก โดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เรานำผลหารคูณตัวหารแล้วบวกเศษว่าได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้งหรือไม่ เนื่องจากวงเล็บเปิด หนึ่งร้อยสิบสอง คูณ ห้าร้อยหกสิบ วงเล็บปิด บวก ยี่สิบห้า จะได้ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บวก ยี่สิบห้า ได้เท่ากับ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ดังนั้น หนึ่งร้อยสิบสอง เศษ ยี่สิบห้า เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เก่งมากจ้ะปุ๊ก อย่างนี้ก็แสดงว่าเข้าใจแล้วล่ะสิ
เข้าใจแล้วค่ะคุณพ่อ ไม่ยากจริงๆด้วย
ถ้าเข้าใจแล้ว ไหนปุ๊กสรุปวิธีแก้โจทย์การหารให้พ่อฟังได้ไหมลูก
ได้ค่ะ การแก้โจทย์การหารสามารถทำได้โดยนำตัวหารไปหารตัวตั้งทีละหลัก โดยเริ่มหารในหลักทางซ้ายมือก่อน แล้วจึงหารในหลักถัดไปทางขวามือเมื่อได้คำตอบแล้วก็ต้องไม่ลืมตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบที่ได้ด้วยค่ะ
ถูกต้องจ้ะ เก่งมากลูก พ่อว่าจะไปอาบน้ำแล้วล่ะ
ค่ะคุณพ่อ ขอบคุณคุณพ่อที่สอนการบ้านปุ๊กนะคะ
จ้าลูก
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อหนึ่ง สี่พันสามร้อยยี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับเท่าไร กำลังสนุกกับโจทย์การหารเลยใช่ไหมล่ะครับน้องๆ วันนี้เวลาหมดซะแล้วล่ะครับ กลับมาพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบสี่ สี่สิบห้า และ สี่สิบหก ค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งครูนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะทุกคน